สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะภาพผลงานโคตร fail ของคนที่โคตรขี้เกียจสั่งเท่าไหร่ทำเท่านั้นเถียงหัวหน้าคำไม่ตกฟากสวัสดีครับผมเองฮะ ทุกคนวันนี้ผมจะรับบทเป็นหัวหน้าของคนที่ทำภาพเหล่านี้มาลองดูดีกว่าว่าผมจะหาเหตุผลยังไงแก้ต่างให้กับลูกน้องของผมที่เขาได้ทำงานเหล่านี้ไปบอสสั่งว่าอะไรนะครับ ฝังท่อใช่ไหมครับเป็น abstract ลูกค้าน่าจะชอบบอสไม่ชอบเองหรือเปล่าสวยงามดีดูได้ <laughs> ท่องอไงครับช่างมาจากฮอกวอตส์สามารถส่งระดับความร้อนผ่านเวทมนต์อาคิโอคอนฟันโดนะโมนะโม love you love you อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขามีเวทมนต์กันไงสั่งว่าเชื่อมสายไฟผิดตรงไหนฮะบอสไฟติดใช้ได้ปกติเห็นไหมแสงสว่างจ้าเลยแม่กฎหมายบอกว่าให้รัดของที่บรรทุกไว้อย่างดี ไม่น่าเป็นเจ้านายคนได้นะเนี่ยไม่รู้เหรอ เริ่มแรงนะกูเนี่ยเริ่มแรง <laughs> บอสสั่งว่ารองเท้า Stranger Things ใส่แบบคู่ไงครับคนที่เขามีคู่เนี่ยเขาก็จะมาเลือกเป็นโปรโมชั่นใหม่ของร้านด้วยเยี่ยมครับนี่แหละรองเท้าคู่อ๋ออันนี้มันเป็นงานเมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมาครับบอสได้งบมาแล้วเราก็อยากใช้งบให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแหละครับไอ้นี่เขาเรียกติดตั้งตามระเบียบบนหลังคาต้องมีปล่องระบายอากาศคือมันผ่านได้บอสตรงข้างบนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นอันนี้ได้ใช้ได้อยู่บอสสั่งว่าไปลบลายไอ้พวกนี้มันมาพ่นใหม่ไวครับบอสเดี๋ยวสั่งลูกน้องไอ้ มึงเอาครึ่งเดียวจริงเหรอกูถามเหอะ Save money by using the same actor คุณตากับคุณยายไงฮะบอสบอสเคยได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่าคือพอคู่กันเนี่ยอยู่ด้วยกันเรื่อยๆน่าจะคล้ายกันนี่เป็นไปได้บอสสั่งให้ทาสีไงผิดตรงไหนฮะบอสตรงนี้เนี่ยเราไปจับมั่วซั่วไม่ได้เพราะเดี๋ยวลูกบ้านเขาจะมาฟ้องเรานะครับบอส สัญลักษณ์คนพิการไงฮะบอสแบบบางทีเข้ามาเป็นคาราวานเป็นคณะรถมอไซค์อะไรอย่างนี้จอดคู่กันได้ก็ใช้2สัญลักษณ์ไป คลิปนี้นะทุกคนแถล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสมเลยก็ปกติครับบอสคือบางทีเนี่ยเราไม่ได้หนีตรงประตูไงประตูส่วนใหญ่พอมันละลายปุ๊บมันล็อกแน่นแต่หน้าต่างมันเป็นกระจกใช่ไหมเราทุบกระจกแล้วเราโดดลงจากหน้าต่างแล้วเดินลงมาเนี่ยสบายฮะบอสคำนวณกันไว้แล้วบอสสั่งว่าแปะนาฬิกาใช่ไหมครับไม่มีอะไรผิดเลยบอสผิดอย่างเดียวลืมเอากล่องออกแค่นั้นเองเดี๋ยวจัดการให้พรุ่งนี้มาพบผมที่ออฟฟิศหน่อยนะผมจะถามว่าพ่อคุณสบายดีหรือเปล่านึกว่าเสียแล้วปกติบอสมันต้องมีกันได้ทำไมสังเกตจริงๆไม่รู้หรอแต่กูรู้ไง <laughs> ถูบ้านไงบอส แต่พอดีมีเหรียญร่วงอยู่ก็เลยถูไม่ครบอันรอจนตรงอื่นแห้งมีคนไปหยิบเหรียญปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราไปถูได้ไงเพื่อเป็นการออกกำลังกายเพิ่มครับของคนที่ปั่นจักรยานนะมันต้องมี activity แก้ไม่ได้ <laughs> ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นครับบอสแต่มันใช้ได้ระบบการกระจายแสงจากแก้วและมีสีเขียวแทรกมาเนี่ยสวยอันนี้ก็ติดไปเป็นกิมมิคครับเผื่อไม่รู้ว่าห้องน้ำชายไงพอเวลาจับแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบคุ้นเคยขำๆบอสไอ้เวร ใครแม่งเป็นคนทำวะ ของหลวงอะบอส คือเรามีหน้าที่ทำฟุตบาทเนี่ย เราไปยุ่งกับของหลวงมันคนละหน้าที่กัน ให้หลวงเข้ามาจัดการไอ้นี่เหมือนกัน อันนี้เป็นของลูกบ้าน เราไปหยิบเขาเนี่ย เฮ้ย ข้างในเป็นศพ ถือว่าเรามีความผิดนะ ทิ้งรอยนิ้วมือไว้บอส อันนี้อันตราย เดี๋ยวผมไล่มันออกเองฮะ <laughs> มึงเป็นช่างได้ไงเนี่ย ไอ้ข้างๆเหลี่ยมๆยังพอเข้าใจ ไอ้กลมๆเนี่ย อย่าพยายามเลย บอสสั่งว่าอะไรนะครับ ทาสีทางจักรยาน เรียบร้อยหมดนี่ ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลก ตรงนั้นก็ยกจักรยานข้ามหน่อย แค่นั้นเอง บอสสั่งว่าเอาอิฐไปปิดหน่อย ผลงานมันก็ตรงตามที่บอสว่าไว้ แต่ว่าผมว่ามันเป็นดีไซน์ที่เหมือนกับมินิมอล ก็เป็นกิมมิคนะครับ โดนลดราคาไปเลย 18% นะ <laughs> ขอโทษด้วยครับบอส ว่ายมือถือว่าหัวเลย ให้หยุดห้ามเลี้ยวขวา แต่พื้นถนน ตรงนี้หน่วยงานภาครัฐต้องจัดการนะครับ ผมเนี่ยดูแลทางเท้าอย่างเดียว ไม่ใช่ทางถนน คลิปนี้สีข้างกูถลอกจัด อ๋อ บันไดไงบอส แบบใหม่ คือสไลเดอร์ลงมาได้เลย เวลาเดินก็จะมีความเมื่อยนิดนึง แต่ถือเป็นการออกกำลังกายฮะ เอากลวยไปตั้งป้องกันคนตกใช่ไหมบอส เขาน่าจะเห็นอยู่มั้ง เห็นแหละครับ เพราะว่ากลวยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่เขาเรียกสากลนะ รอบๆตรงนี้นี่ไม่ควร อู้เฮ้ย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  ทั้งลูกน้องทั้งเจ้านายโดนไล่ออกกันหมด อ๋อ อันนี้งานของสมศักดิ์ฮะ พนักงานดีเด่น โอ้ช่างท่อคนนี้ ฝีมืออย่างนี้ ทำข้องอข้อต่อได้อย่างดี ขยับได้ ต่อสายเคเบิลเหรอบอส อะไรอะปัญหาคืออะไร จากบ้านนู้นใช่ไหม ยิงสายไฟ โอ้โห นี่บ้านใหม่เลยสวยเลย สถาปนิกทำอย่างดีนะ โอ้โห โครงการรัฐ คือเวลาเราไปยุ่งสายไฟเนี่ย ตัดไฟเขานะ ไม่ได้บอส ลูกบ้านบ้านนู้นด่า แย่ สเปรย์ทางเท้าเหรอบอส ใช่ ป้องกันโควิด <laughs> ว่าแต่ใครอยู่ในชุดน่ะ เรียกมันมาพบผมหน่อยได้ไหมบอส <laughs> สะอาดจริงๆ สะอาดอยู่ที่เดียวไอ้เวนก็หวังว่าบอสจะเข้าใจองค์กรของเราเนี่ยทำงานกันแบบเป็นทีม ก็จะมีการผิดพลาดบ้าง แต่ว่าเราก็เพียงแค่ไปตักเตือน เราไปบอกเขาก็รู้ ขอบคุณบอสที่เข้าใจครับ นั่นแหละครับ ทุกคนคงถูกใจกับคลิปนี้ สีข้างถลอกกันไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็รักทุกคนเหมือนเดิม ไม่ดราม่านะครับ เจอกันใหม่